ขอเจริญพร อาตมภาพ พระรัชตะถามพโร นิสิตปริญญาตรีชั้นปีที่หนึ่ง สาขาพระพุทธศาสนา มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยเขตบาลีศึกษาพุทธโฆษนครปฐม ขอนำหัวข้อธรรมในพระสุตตันตปิฎก อังคุตตรนิกายจตุตกนิบาต เรื่องปฏิภาณสูตร ว่าด้วยบุคคลผู้ตอบได้ถูกต้อง ภิกษุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกนี้ มีปรากฏอยู่ในโลก บุคคลสี่จำพวกไหนบ้างคือ หนึ่ง บุคคลผู้ตอบได้ถูกต้องแต่ไม่รวดเร็ว เป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้ถูกถามปัญหา ย่อมตอบได้ถูกต้องแต่ไม่รวดเร็ว บุคคลนี้เรียกว่าผู้ตอบได้ถูกต้องแต่ไม่รวดเร็ว สอง บุคคลผู้ตอบได้รวดเร็วแต่ไม่ถูกต้อง บุคคลผู้ตอบได้รวดเร็วแต่ไม่ถูกต้องเป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้ถูกถามปัญหา ก็ตอบได้รวดเร็วแต่ไม่ถูกต้อง บุคคลนี้เรียกว่าผู้ตอบได้รวดเร็วแต่ไม่ถูกต้อง สาม บุคคลผู้ตอบได้รวดเร็วและถูกต้อง บุคคลผู้ตอบได้รวดเร็วและถูกต้องเป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้ถูกถามปัญหา ย่อมตอบได้ถูกต้องและรวดเร็ว บุคคลนี้เรียกว่าผู้ตอบได้ถูกต้องและรวดเร็ว สี่ บุคคลผู้ตอบได้ไม่ถูกต้องและไม่รวดเร็ว บุคคลผู้ตอบได้ไม่ถูกต้องและไม่รวดเร็วเป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้ ถูกถามปัญหาย่อมตอบได้ไม่ถูกต้องและไม่รวดเร็ว บุคคลนี้เรียกว่าผู้ตอบได้ไม่ถูกต้องและไม่รวดเร็ว ภิกษุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกนี้ แลมีปรากฏอยู่ในโลก